มั้ยค่ีมีค่ะอัปเดตค่ะก็คดีรหรอคะ,คะก็ตอนนี้นะคะมีทั้งหมด5คดีของพี่ลุงหมีนะคะที่ฟ้องศาลไปก็มีคดีช่อโกงนะคะแล้วก็มีคดีผิดสัญญาเงินกู้นะคะที่ทําเช็คสัญญาไว้กับเรานะคะแล้วก็หมิ่นประมาทเนี่ยสแต่ถ้ารวมกับทนายกุ้งด้วยอะ่ะทนายกุ้งเขาก็ฟ้องหมิ่นประมาทไป1คะ่ะ ตอนนี้ก็เป็น6คดีถ้ารวมกับทนายกุ้งนะคะล่าสุดเพิ่งไปขึ้นศาลที่ศาลจังหวัดนนทมาค่ะก็เป็นคดีหมิ่นประมาทนะคะเราก็เป็นฝ่ายโจทย์นะคะแล้วก็เหมือนเบิกความนะคะที่เขามาหมิ่นเราว่าเราดูถูกเราเหยียดหยามเราในในช่องทางอินสตาแกรมของเขาะคะ่ะก็เราก็คุยกับได้ได้สอบสืบส่วนไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เขาไม่ได้ใช้ทนายประมาณนะคะเขาไม่ได้ใช้ทนายประมาณนะคะเราได้ถามก <c oughs> ันไหมคะว่าทำไมเปลี่ยนทนาย <c oughs> อ่าเราก็ไม่ได้ถามนะคะแต่เผอิญทนายกุ้ง <c oughs> ก็คุยกับทนายตอนตอนจะกลับอะค่ะก็ถามว่าทนายมาจากสํานักามาจากที่บริษัทไหนหรือว่าที่สํานักงานไหนก็ <c oughs> <c oughs> เป็นของทนายของอาจารย์ออสเนี่ยค,ะค่ะที่ชื่ออาจารย์ออสนะคะ <c oughs> <c oughs> อันนี้เขาจะเปลี่ยนทุกคดีไหมคะหรือว่าเฉพาะคดีหมิ่นประมาท ก็ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะเพราะว่าทางจำเลยคงมีทนายเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะรอบนี้ก็ใช้ของทนายของอาจารย์ออสะคะ่ะแต่วันนั้นเขาได้มาเองไหมเขาไม่ได้มาค่ะเขาไม่ได้มาค่ะก็สารนัดครั้งต่อไปที่จะฟังคำให้คำสั่งศาลนะคะก็ช่วงประมาณวันที่น่าจะ9เมษายคะ่ะช่วง9เมษาของคดีหมิ่นประมาทอันนี้นะคะ่ะ แต่ว่าในเดือนเดือนเมษาเนี่ยพี่ก็มีขึ้นศาลคดีอีก,อ,กอีกหลายรอบเหมือนกันเพราะคดีมันเยอะค่ะตอนนี้แต่ช่อโกงเนี่ยวันที่28เมษายนเนี่ยคดีช่อโกงที่จะสืบพยานครั้งที่4เนี่ย28เมษายนแต่มันก็จะมีคดีคดีหนึ่งที่เป็นเจ้าหนี้ที่เขาติดกันอยู่1ล้านหนึ่งเนี่ยนะคะคดีน,นั้นอาจาเจ้าหนี้อ่ะ ไปขึ้นศาลที่ศาลแขวงพระนครใต้ก็ศาลประทับตารับฟ้องแล้วเพราะว่าคดีมีมูลค่ะก็คดีของพี่ก็คงคล้ายๆกันอยู่แล้วค่ะคล้ายๆกันเราร้องเขาหกแล้วเขาฟ้องเราเท่าไหร่คะูเขาฟ้องเราเนี่ยเ,เหมือนเขาฟ้องเราที่โรงพักนะคะก็ก็หลยอยู่ค่ะเขาก็ฟ้องเราหลายอยู่หมิ่นประมาทค่ะเป็นหมิ่นประมาทอย่างเดียวค่ะแล้วความคกดบอกว่าปีนี้จะได้ค,คืนไหมคะพี่หนุ่ีจริงๆดูท่าทีแล้วเนี่ย เวลาเรานัดแต่ละครั้งของศาลเนี่ยค่อนข้างนัดทีเป็นเดือนครึ่ง2เดือนเนี่ยพี่ว่าปีนี้จะไม่จบเอา<ม>เพราะว่าศาลก็ยุ่งมากทนายฝั่งเราก็งานยุ่งใช่ไหมคะแล้วก็ทนายฝั่งเขาก็งานยุ่งค่ะแต่ละนัดเนี่ยมันค่อนข้างนานก็ใช้ระยะเวลานาน<ม>พี่ว่าจะไปจบเอาปี69เาอาสิคะ<ม>เพราะว่ามัน,ม,น,ม,นมันหลายคดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยคะ่ะเราพร้อมสู้ถึงปีเลยเราพร้อมสู้เต็มที่ค่ะเพราะว่าเราอยากให้เป็นตัวอย่างของ ของของสังคมอ่ะเนาะว่าการที่ใครเอาเงินคนอื่นไปแล้วก็บิดเบือนประเด็นอ,ะอ่ะก็มันก็ต้องแบบดูซิว่าสาลท่านจะตัดสินยังไงนะคะเพราะว่าแล้วก็อยากจะเตือนภัยสังคมว่าทุกคนก็อย่ามีเงินไว้ก็อย่าไปให้ใครยืมอย่าไปลงทุนกับใครนะคะใครมาพูดก็คืออย่าไปไว้ใจคนหน้าตาดีหรืออะไรต่างๆเนี่ยพี่ลุงหม,มีว่าเงินทองสมัยนี้หายา,ยากเนอะเศรษฐกิจก็ไม่ดีก็ให้เรามัดระวังกันไว้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะระหว่างทาง ไมมีแบบติดต่ออะไรมาบ้างไหมคะระหว่างทางก็ไม่ได้มีติดต่อนะคะไม่มีติดต่อค่ะใช่พี่หมีก็ยืนยันว่าจะสู้แบบจะกี่ปีก็สู้ก็กี่ปีก็สู้ค่ะเพราะว่าหลักฐานเราค่อนข้างพร้อมมากๆนะคะแล้วก็ความเป็นจริงเนี่ยเขาไม่ได้มาโทรหาเราเพื่อจะมายืมเงินหรือว่าจะมาชวนมาให้เราปล่อยกู้การที่เขาโทรมาทุกครั้งเนี่ยเขาคือ ชวนเราลงทุนไงมันก็เป็นเรื่องความจริงมันก็เป็นอย่างนั้นเราก็พูดตามความจริงเนาะแล้วก็หลักฐานก็เพียบพร้อมแล้วก็ที่สําคัญเนี่ยเจ้านี้ท่านอื่นๆที่ส่งเอกสารให้เราค่อนข้างเยอะแล้วจริงๆเลยก็ตามนั้นนะคะตามที่ประชาชนก็ตัดสินไปเรียบร้อยแล้วแหละว่ามันเป็นยังไงค่ะก็รอให้ศาลท่านตัดสินอีกทีนึงเพราะว่าคดีคดีของคุณอ้อมร้านหนึ่งศาลร,รับฟ้องแล้วเราก็รู้สึกชื่นใจนะคะไม่ได้กังวลใจใดๆค่ะ นะคือเอาจริงๆตอนนี้เราก็ความมั่นใจเรื่องเงินคืนเนี่ยมันค่อนข้างยากเพราะว่าจริงๆเงิน2ล้านเนี่ยมันก็สำหรับที่มาที่ไปของครอบครัวเขาลูกหมีว่ามันไม่ได้เยอะเนาะแต่ว่าการที่ไม่คืน่ะเราไม่รู้มีตื้นลึกหนาบางเรื่องใดที่ไม่ยอมคืนเราก็คิดว่าใจเราก็มันเหมือน50-50อ่ะ ถ้าไม่ได้คืนก็ติดคุกหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็ไม่แน่ใจอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะตัดสินใจแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้นกจ,จริงๆเริ่มเรื่องเลยเนี่ยหนึ่งมกราปี6 7เนี่ยเช็คเด้งแต่เริ่มที่เราไปแจ้งความเนะมาะสี่เมษาที่เราถแถลงข่าวเตือนภัยสังคมเนี่ยที่ไม่ได้เอ่ยชื่อนะคะ13มมิถุนา ก็นั่นแหละค่ะเรื่องก็ต้องอบอกว่าปีกว่ามาแล้วหนึ่งหนึ่งปีมาแล้วว่าเออใช่เราก็ทุกข์ใจนะเพราะว่าเวลาเราจะใช้เงินน่ะเราก็จะเหมือนคนเราก็เงินไม่ไ,มได้เยอะอะ่ะแล้วพอเราจะใช้เงินน่ะเราก็มีความเครียดมีความกังวลอารมณ์เราก็สวิงเหมือนกันเพราะว่า ทำ,ทำงานกว่าจะได้อะกว่าจะสอนเดินแบบได้เมษาเนี้ยเปิดคอร์สเดินแบบนะคะ1 9 2เเปิดคอร์สเดินแบบสอนบุคลิกภาพนักเรียนก,ก็ยังไม่ได้เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องหาเงินนะคะเก็บเงินใหม่แต่มดทีังนี่ยก็จะใช้ชีวิตปกติเลยก็เห็นได้ข่าวมาว่าอ่าอีกฝั่งหนึ่งเขาก็มีความสุขเนาะแบบหน้าตาสดชื่นละลาแต่แบบ จิตใจเราหรือว่าอย่างลิลลี่เขาก็เครียดมากนะคะเงินลิลลี่ก็เหลือน้อยอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็เงินของลิลลี่เองเงินของลูกหมีเองเงินของอ้อมเองเงินของเจ้าอื่นๆเงินเราที่แบบไปลงทุนกับเขาอะไรเงี้ยแล้วเขาทําแบบเนี้ยมันก็ควรที่จะได้รับผลใดๆเกิดขึ้นกับตัวเขาเช่นกันนะคะ ล้วนะัดนนี้มีลูกหนี้เพิ่มแบบมาให้ข้อมูลเราเพิ่มไหมคะเออก็มีมีลูกหนี้เจ้าหนึ่งนะคะก็ยอดหลายล้านนะคะเขาก็โทรมาตั้งแต่ปีใหม่อะค่ะเขาก็เหมือนแจ้งมาว่าเขาก็ไม่ได้รับสัญญาว่าจะคืนเงินช่วงมกราอ่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้คืน<ต>ใช่แต่เขาติดต่อกันได้ตลอดทางทางทางลูกหนี้เจ้าเจ้าหนี้อื่นๆติดต่อลูกหมีเรื่อยๆคะ่ะ เมื่อวานก็มีคนทักมาว่าคาดีพี่ลุงหมีเป็นยังไงได้เงินคืนบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ทุกคนก็ทุกใจอะค่ะใช่ก็ทำเ,เขาเรียกอะไรอะทำบาปทำกรรมบนความทุกข์ของคนอื่นเนาะเขาทำบุญนะคะ <c oughs> เข้าวัดทำบุญอ <c oughs> ะไรหรอคะ,อะไม่ได้ดูเลยคะ่ะไม่ได้เห็นเลยโซเชียลคือไปทำบุญอ๋อ,อ,อดีค,ะค่ะก็คือการทำบุญก็ส่วนทำบุญเนาะเป็นหนี้ก็ส่วนเป็นหนี้ทำธุรกิจขาดทุนเจ๊งอะไรก็ต้องรับผิดชอบอะค่ะ แล้วก็ลูกหมีว่า,าบางทีบางคนหน้าตาคนสดใสเนาะแต่ข้างในความทุกข์มันก็อาจจะมาหันนะ,นะก็เดี๋ยวดูกรรมมันกรรมมันตามชาตินี้แหละค่ะ <c oughs> ไม่ช้าก,ก็เร็ว,วะคะพี่ีกับคว่าชวนลงทุนหลังจากนี้ถ้ามีคนมาชวนลงทุนแบบอะไรอย่างนี้อีกโลเข็ดเลยค่ะเดี๋ยวนี้ถ้าใครชวนลงทุนอีกก็เข็ดไม่กล้าที่จะลงทุนแล้วเงินเราก็ไม่ได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะชายก็ อนนี้ก็ไลฟ์ติ๊กต็อกช่องลูกหมีและสมีขายเสื้อขายสบู่เปิดคอสเดินแบบของเราไปรเราก็ต้องแยกว่า,าความทุกข์ของเราส่วนความทุกขเราก็ทำงานก็ส่วนทำงานนะคะใช่อย่างลูกนี่เราก็ล่าสุดก็คือเหมือนไล่ฟ้องหลายๆท่านอยู่มีการเห็นไหมครับเออเห็นเห็นลูกนี่ก็ไปฟ้องหลายๆท่านอยู่หลายคดีอยู่ค่ะใช่ก็ตามนั้นค่ะล่าสุดเขาก็แบบเหมือนแบบเชื่อมจีบเขาบอกแล้ว ก็เราเราก็ไม่รู้จักเหมือนกันว่าคืออะไรใช่ใช่ใชแล้วเราก็ได้เห็นข่าวบ้างใช่ไหมคะเพราะว่าก่อนนี้ก็เห็นข่าวค่ะส่วนใหญ่ก็จะมีเอฟซี FC, หรือคนที่ให้คอยให้กําลังใจเนี่ยก็มามส่งให้ดูอย่างวันนี้อยู่พารากอนมาถแถลงข่าวแบงค์พอกบอยอ่ะเราก็เดินห้างไปแบงค์อย่างเงี้ยค่ะอยู่ในแบงค์คนก็เดินมาทักบอกว่าเป็นผู้ปกครองนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เล่าเรื่องต่างๆให้ฟังอะไรอย่างเงี้ย Uh huh. เราก็แบบโอ้โหทุกคนก็มาให้กําลังใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดินไปไหนคนก็จะมาคอยให้กําลังใจเราก็รู้สึกว่าเออมีรอยยิ้มขึ้นหน่อยก็ต้องขอบคุณทุกกาลังใจจริง,รงๆเพราะลูกหมีได้รับจริงๆเพราะทุกคนแบบสงสัยแล้วก็งงทําไมไม่ได้เงินสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เขาก็บอกว่าเขาก็รวยมากเลยนะอืมก็ประมาณนั้นคนรวยอะไรจ้าไม่ใช่นี่ กระแสเพลงเก็ไปยังไงบ้างกระแสเพลงก็ไปเรื่อยๆค่ะนะจ๊ะนะจ๊ะก็กําลังเตรียมทําเพลงอื่นต่อไปเพลงต่อไปค่ะใช่ต่อยอดต่อเพลงต่อยอดต่อเพลงค่ะแต่งเรียบร้อยหรือยังคะแต่งแต่งเรียบร้อยนะคะกําลังเริ่มแบบเข้าห้องอัดซ้อมอยู่อะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ค่ะก็มีมี อยากได้แบบไหนก็บอกเขาไปเพนเหมือนเราทำก็เพื่อแบบให้เพงเพลงสนุกสนุกเป็นไวรัลอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เราไม่ได้ทำเพื่อทวงนี้ใครไม่ไม่ค่ะไม่ค่ะเป็นเพลงให้กำลังใจเติมฝันหลายคนก็ชอบไปโยงแบบเ่ะแล้วทำมาทวงนี้อ๋อไม่ไม่คือวันไหนก็ทวงก็คือทวงเติมฝันก็คือเติมฝันขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเขาบอกว่าเขาก็แบบ สงสารพี่ลูกหมีมอ่าใช่ก็คือโยก็ตีกอล์ฟด้วยกันตลอดนะคะโยเขาก็แบบแหมเจอเราตั้งแต่เด็กแล้วก็ทํางานด้วยกันตั้งแต่เด็กเขาก็เห็นว่าเราทํางานทํามาหากินจริงๆคือแบบด้วยน้ําพักน้ําแรงอะ่ะแล้วอยู่ดีเงินสองล้านมันหายไปโยเขาก็แบบให้กําลังใจตลอดก็ชวนไปตีกอล์ฟชวนไปทํานู่นทํานี่ตลอดอะไรอย่างงี้ค่ะว่าพี่ลูกหมีแบบอดทนแล้วก็อดทนเก่งมากใ,ในเรื่องนี้คืออดทนมากๆเพราะว่าคือก็บอกแล้วเรื่องราวมาตั้งแต่มกรานะปีหะปี67 อดทนกับนิสัยคนอดทนกับคำโกหกของคนคำปฏิเสธเลื่อนที่จะจ่ายเงินแบบคืออดทนตลอดเช็คเนี่ยมันเยอะมากเป็นเช็คแบบหลายใบมากๆอ่ะแล้วเราการที่เรารองเงินนะคะแล้วพอวันที่จะได้เงินอะ่ะก็บอกว่าเดี๋ยวมอเตอร์ไซค์มาส่งเช็คแล้วเช็คกำลังเข้าอะไรนู่นนี่อ้างไปเรื่อยอะ่ะแล้วย่างเงี้ยมันมันเป็นเกือบสิบรอบอะ่ะมันมันเครียดนะคะกับคำโกหกของคนเนี่ย คนอย่างเงี้ยลิ้นไม่มีกระดูกลวก็คือโกหกปิ้นป้อนหลอกลวงอย่างเงี้ยน่ากลัวใช่ค่ะอยากให้สังคมระมัดระวังจริงๆค่ะลูกมิคิดว่าเป็นเวรกรรมไหมคะเป็นเวรกรรมแน่นอนค่ะลูกหมีก็รับใช้กรรมอยู่นะคะกับเรื่องแบบนี้แต่ว่าเราก็ยังมุ่งหน้าทําความดีต่อไปแล้วก็เราก็คิดว่าเราก็ยังมีชีวิตอยู่เนาะ เรื่องนี้ก็คือส่วนเรื่องนี้ส่วนใส่วนเรื่องอื่นก็ทํางานต่อไปทําความดีต่อไปอะไรค่ะสุ้ค่ะกลัวไหมคะว่าเวรกรรมนี้มันจะตามไปถึงชาติหน้าอะไรก็เอาให้มันจบที่ชาตินี้ค่ะขออย่าตามไปเลยขอบคุณค่ะ